ลุ้นเบิ่งนำกันครับวันนี้ครับ ครับ 3 2 1ครับผม สวัสดีครับผมพบกับช่องพิชิตฟาร์มเหมือนกันนะครับ แต่มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายงัวครับบ่ได้ไปเฮ็ดคลิปงัวครับ บ่ได้ไปหากินครับ มื้อนี้จะมาทดลองครับทดลอง บักแตงโมนะครับอีนี่บักแตงโมครับ ครับนี่ครับน้ำกะทิครับ แล้วก็ ปิดครับปิด แต่คือมื้อนี้สิ นี่ครับอบฟางบักแตงโมครับผมอบฟางบักแตงโมเฮ็ดของหวานนะครับผมก็บ่รู้กันว่าจะเป็นจังไดครับ ทดลองเบิ่งเนาะครับว่าจะเป็นจังไดผมสิ แบบว่า ผ่าเครื่องเนาะครับแล้วก็ ขวดเนื้อออกมาเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นครับแล้วก็ เจ้ากะทินี่ครับกะทิใส่ในเนื้อใน ชิ้นบักแตงโมครับ แล้วก็จะเอาไปนี่ครับ อบฟางครับ อบฟางอบปิดนี่ครับว่านี่เป็นจังไดครับ ไปเลยครับรับชมกันได้ครับว่าจะเป็นไงครับผม ขั้นตอนแรกเข้าครับรุ่นบักโม่กันครับว่าจะแดงบ่ครับผม น่าจะแดงอยู่ครับ ผักหมูกันครับ โอ้ ถือว่าได้การครับถือว่าได้การเกี่ยวได้ครับ เอาเครื่องนึงนะครับ เอาเครื่องนึงพอครับมือนี่ ครับ อีขวดเอาอันนี้มันออกครับ ขวดเป็นตอนสำนี้นะครับเป็นชิ้นสำนี้ครับ พอดีคำครับ นี่ครับพี่น้อง ชิมมือตอนครับหวานบ่ หวานครับหวาน เดี๋ยวผมหยิบ เฮ็ดเป็น ชิ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเทลงคือเก่าครับแล้วก็เอาน้ำกะทิใส่ มื้อนี้บ่ได้นี่ครับลองทดลองมือครับอยากรู้กันครับมันสิแซ่บบ่ครับ ว่าสิกินได้นำบ่ครับ บักโม่อบฟางครับมื้อนี้บักโม่อบฟางอบปิดครับ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว บักโม่อะสุกดีครับ ขวดออกหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยครับนี่ ขวดออกดีแล้วครับ ต่อไปผมจะเอาบักโม่นะครับใส่ขึ้นแล้วก็เอาน้ำกะทิใส่นะครับนี่ น้ำกะทิใส่ให้เก่าครับผม ลองมึงครับ นี่กินได้ปะครับ เกิดมาไม่เคยเห็นจักเทื่อเด้ครับนี่ สูตรเด็ดครับบักโม่อบฟางครับมื้อนี้ นี่ครับ โอ้ใหญ่ละ ผมบอกน้ำตาลใส่ด้วยครับผมว่ามันต้องหวานจากบักโม่ออกมาครับผม หาเสียบครับผม ยับ พอแล้วครับนี่กินรสครับ นี่ครับผม ต่อไปกับกะทิครับ กะทิใส่ครับ สิบ่มันเจ้าๆมาครับผม แล้วก็ไปอบฟางเลยครับ ใส่กะทิครับโอ้ คักปานยังบัดนี้ ของหวานครับของหวาน ครับขวดน้อยๆนี่พอดีเลยครับ นี่ครับนี่หน้าตาเป็นประมาณนี้ครับ แล้วเราไปอบเลยครับไปที่นี่ ถึงเวลาแล้วครับอบเลยแบบนี้ว่าจะเปลี่ยนจังไดนะครับ ไปครับ ตั้งนะครับบัดนี้เอายึดตั้งครับ เอาน้ำหดไปหน่อยครับ เพื่อความ เพื่อเอาเฮ็ดอบไก่นะครับผม แต่อันนี้มันเป็นบักโม่ครับ นี่ครับบาทนี้ โอ้ยพอดีเลยครับ พอดีเลย ทดลองครับทดลอง โอ้พอดีเลยครับ พอดีคักเนี่ยครับพอดีคักเนี่ย ครับต่อไปก็ เอาดินครับใส่ทั้งขาง คืออบไก่เปเลยครับ อากาศร้อนครับเที่ยงๆ นี่ครับ เพื่อว่าให้ มันชิวนะครับผม ทั้งเทิงมันอยู่บ่ใส่นะครับเพราะว่ามันอยู่บ่ใหม่คือไก่ดอกผมคิดว่า บ่ใส่ครับให้มันใหม่ลงไปเลยครับ แตงโม น้ำใส่จักหน่อยครับน้ำ ใส่ เรียบร้อยแล้วครับหาเฟียงมาใส่ก็ ลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับผม เลยครับ ต่อไปก็เอาฟางใส่เลยนะครับผม ฟางหรือ เฟียงครับบ้านผมเอิ้นเฟียง บ่ใส่หลายครับเฟียง ตุ้มไม่ใช่หน่อยนะครับ ที่ทำไมมาหา ห่อนครับ เอาเลยครับเอาเลย ว่ามีเขียนอะไรผมจะเขียนเนี่ยครับ นะครับ ห่อนครับห่อน หารุ่นเบิ่งกันครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ กะทิเฮาจะสุกบ่ครับ รุ่นแต่กะทิสุกนี่นะครับ ถ้ากะทิสุกเข้ามาก็สิได้การเลยครับ เฮ็ดคืออบไก่เลยครับแต่เป็น แตงโมครับกับ กะทินะครับผม กะทิครับมันสิหอมคือความคิดบ่เนาะครับ ประมาณ3หอบครับสิใส่ประมาณ3หอบโอ้ ฮ้อนฮ้อน ก็ปล่อยเขาหอมๆก่อนนะครับ ปล่อยให้ไฟแดงๆนี้หมอดก่อนนะครับเพราะจะมาลุ้นเบิ่งกันครับ ว่าจะกินได้บ่ครับผม หรือจั่งใดเนาะครับ ให้ไฟแดงๆนี่หมดก่อนครับ ก็ถิ่มไว้ประมาณ10 นาทีแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับบาดนี้ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ไม่เคี่ยวก่อนครับ เคี่ยว โอ้โห มันติดกันนี่หรอ อย่ามันหล่มนะครับหล่มนี่เรียบร้อยเลย ครับ ลุ้นเบิ่งนำกันครับวันนี้ครับ ครับ3 2 1ครับผม อู้สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องโคตรเป็นตาแซ่บเลยครับ เบิ่งครับ หอมหอมอีหลีครับผม พี่น้อง ว้า ผมบ่คิดว่ามันสิเป็นจั่งซี้เลยครับ หอมแฮงเลยครับ หอมกะทิแฮงครับ เป็นตาแซ่บแต่ครับ เบิ่งครับ สุดยอดเลยครับ ถือว่าได้ผลเกินคาดเลยครับ เบิ่งกะทินี่หอมครับ หอมในการเลยครับ สุดยอดเลยครับ ได้ผลเกินคาดเลยครับนี่ ไปครับ ไปชิมนำนะครับ ไปชิมเบิ่งครับ ว่ารสชาติจะเป็นจั่งใดครับ สุดยอดเลยครับ หน้าตาแซ่บครับ เป็นตาแซ่บครับ ถือว่าผิวพรรณทางนอกผ่านแล้วเนาะครับผม นี่นะครับผมหน้าตา แต่น้ำกะทิผมโจมมาเหี่ยหมดเลยครับ ไปถอยก่อน ชิมเบิ่งก่อนครับ ถือว่าน่ะได้ผลเกินคาดครับ ชิมเบิ่งก่อนครับว่ามันจะเป็นจั่งใดนะครับ ชิมน้ำกะทิก่อนครับ เป็นไงบ้างครับ ลองใส่กับบักโม่นะครับ ใส่กับบักโม่ครับนี่ เบิ่งหน้าตาโม่ครับใหม่ๆ แต่หอมครับ กลิ่นหอมนี่ หอมกะทิกับบักโม่มันบวกกันนี่สุดยอดนะครับ หวานไหมครับ ก็ถือว่าแซ่บครับ แต่ผมฮู้ข้อผิดพลาดเลยครับ คือเฮาต้องใส่น้ำตาลนี่ครับ เพราะว่าความหวานมันยังบ่หวานปานใดครับ ถ้าใส่น้ำตาลจักหน่อยนี่จั่งซี้ครับ แต่ความหอมความหวานมันบ่หลายครับผม แต่จั่งซี้ครับ แซ่บอีหลีครับผม ต่อไปใส่น้ำตาลจักหน่อยครับ ถือว่าเป็นเมนูที่กับผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อนะครับ นี่เทื่อแรกครับ แต่ถือว่าได้การครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ สำหรับผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับผม เจออีกคำมันครับ ถือว่าได้การครับ แซ่บอยู่ครับ มันหอมกะทิครับ หอมกะทิ หอมกะทิและแฮงเลยครับ หอมแฮงเลย แล้วบักโม่เป็นผลไม้เนาะครับ มันเลยหอมบวกกันขึ้นมาครับ แต่มันขาดแต่หวาน ขาดหวานครับ เฮาใส่น้ำตาลหยอดจักหน่อยนี่ ผมว่าอีหลีครับ แซ่บอีหลี ถือว่าได้การครับผม ครับ ผู้ใดอยากให้เฮ็ดคลิปบักนัดบักม่วงหยังครับ คลิปต่อไป หรือเป็นไก่อบฟางเนาะครับ ก็เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่ EP ใหม่ครับ อาจจะมี EP ต่อไปครับ ครับ อยู่กับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่ EP ใหม่ครับผม